เขาเรียกมึงตั้งแต่วันนู้นเลย อะไรอ่ะเออไปเพื่อนหน่อย
อะไร อะไร
ไอ้เหลือไปหัว
อะไรก้า
โรงพยาบาลเนี่ยนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
เป็นไร
โควิดเนี่ยใครนะเอาเหรอไม่รู้
ที่เหลือจะโควิด
เอาดี
ใช่เหรอ
กูว่าอยู่
มันติดปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไร
แข่ง
กว่าเชื้อ
ติด
แล้วโอ้โหแล้วกูอ่ะกูเจอมันอาทิตย์ก่อนตอนสองอาทิตย์ละวาย
เป็นเป็นโควิด
โควิดเฉย
ตายตายหมด
เอามึงนอนก่อนแล้วเสี่ยงวิ่งไปไหมไม่เสี่ยงเปิดแล้ว
ยาว
เริ่มเครียดแล้ว โอ้ยเด็ก
น้องที่ด่าที่ด่าที่ปี
พร้อมตัดโชคดี โอเค เรียก
ป้ายอยู่ไหนวะ แล้วที่ที่กูบอกว่ากู เรื่องเรื่องที่ว่าพวกมึงไม่คุยแล้วว่าเกมจะเป็นยังไง เรื่องของพวกบอกช้าช้า ปวดขาตอนเนี้ย ไอ้ส้มอ่ะมันรู้ว่าว่ากูจะมาเพราะว่า สวัสดีครับ แขนมันทาบพื้นเนี่ยแค่ถ้าถ้ามึงแค่บอล ปึ๊บแล้วก็ลาก ถ้ามึงถ้ามึงแบบลงไปพื้นปึ๊บแล้วมึงก็พิงอยู่เงี้ย มันถือว่าเป็นติดบอลเว้ย ปีหน้ารุ่นผมรุ่นผม ไปไม่ได้ มึงลงแล้วอ่ะเท้าเหยียบหนามป่ะ ตัว ถ้าเท้าไม่ได้เหยียบหนามว่ามึงตัว ตัว
คู่ต่อไปนะคะจะเป็นการแข่งขันในในประเภทอุดมศึกษาหญิง ระหว่างทีมมมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกรุงเทพนะคะ
ไอ้พ่อของมึงเพื่อนมึงอะเฮ้ย